ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูแกงเทโพหมูสามชั้นค่ะ เมนูอาหารแบบไทยๆที่คุ้นรสทุกคนแน่นอน หอมกะทิเครื่องแกง หมูสามชั้นนุ่มๆเข้ากันมากเลยล่ะค่ะ ใครที่เห็นแล้วหิวก็ไปทำตามกันเลยนะคะ ตั้งหม้อค่ะ เทน้ำหัวกะทิลงไป คนได้เลยค่ะ คนให้กะทิเริ่มแตกมันดี เมื่อกะทิแตกมันแล้วใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ คนต่อให้กะทิเข้ากันดีกับตัวส่วนผสมอื่นๆได้เลย จากนั้นตามด้วยหมูสามชั้นที่หั่นไว้แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันได้เลยค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วเทหางกะทิลงไป คนต่อให้เข้ากันทั้งหมดค่ะ ตามด้วยผักบุ้งจีนที่ล้างทำความสะอาดแล้ว คนต่อได้เลยนะคะ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยล่ะค่ะ ปรุงรสกันต่อด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบใบมะกรูด และบีบมะกรูดลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวและกลิ่นหอมนะคะ แถมใส่ลงไปทั้งลูกด้วยเลย คนต่อให้เข้ากันดีเลยค่ะ เมื่อกลิ่นหอมทั่วครัวแล้วยกลงนำไปเตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงเทโพหมูสามชั้น แกงแบบโบราณสามชั้นนุ่มๆ หอมเครื่องแกง มันกะทิเข้ากันดีนักละเห็นแบบนี้ต้องไปทำตามกันให้ได้นะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ